ครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาพบกันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนะครับคลิปนี้เป็นแนวทาง มาเลเซียเมื่อวานมาเลเซียหลุดนะครับมาเลเซียออกผลแปลกๆและแนวโน้มนี่ เมื่อวันพุธออกอะไรสามศูนย์สามเมื่อวานนี้ออกอะไรเอ้ยเมื่อวันพุธออกศูนย์ศูนย์สามเมื่อวานนี้ออกสามศูนย์สาม แนวโน้มอาจจะเป็นเบิ้ลเป็นไปได้นะครับวันนี้นะครับ <laughs> เนาะถ้ามันสามศูนย์มาก็จับสามศูนย์เลยโอเคครับมาเลเซียประจำวันที่ยี่สิบสามนะครับ ท่านใดเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามรบกวนกดติดตามให้ด้วยนะครับ เนาะและกรณีมีโฆษณารบกวนจะเกิดข้ามนะครับเนาะช่วยสนับสนุนช่องผมด้วยครับด้วยการดูโฆษณานะครับโอเคครับมาเลเซียวันนี้เด่นศูนย์ สามครับเน้นไปที่สามครับเน้นไปที่สาม เจาะครับหนึ่ง สาม หก สาม เจ็ด สาม หนึ่ง ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ครับ ร้อยจะไปคิดได้มากมายก็ศูนย์เลย <laughs> ผมมันผมว่าโอกาสที่มันเลขที่ผมเคยบอกไปถ้าใครติดตามเลขมันออกซ้ำๆเดิมๆเนี่ยโอกาสที่มันจะเป็นเบิ้ลเป็นไปได้นะ เมื่อวันพุธอะไรเมื่อวันพุธออกศูนย์ศูนย์สามเมื่อวานนี้ออกสามศูนย์สามแล้ววันนี้จะออกอะไรสามสามสามเปล่าฮะติดไปนะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับติดไปนะไอ้ศูนย์ศูนย์ศูนย์สามสามสามเนี่ยติดไปนะครับ เบิ้ลมันอาจจะมาศูนย์ศูนย์ศูนย์สามสามสามติดไปตัวละบาทมันไม่ยากไม่มากไม่มายแล้วผมมันบางครั้งเราต้องเผื่อๆไว้หน่อยผมว่านะครับโอเคครับประมาณนี้สำหรับมาเลเซียเนาะท่านใดเข้ามาแล้ว อย่าลืมครับอย่ากดข้ามโฆษณานะครับขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับรวยๆทุกท่านครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับก็คือสามฮานอยครับสวัสดีครับ